วิปสามฝ่ายประชุมกันแล้วครับ บอกว่าคุณเศรษฐาทวีสินไม่ต้องมาแสดงวิสัยทัศน์ในสภา ก่อนจะมีการลงมติโหวตนายกรัฐมนตรีวันที่ 22 สิงหานี้ น่าเสียดายและก็ผิดพลาดเป็นอย่างยิ่ง ถ้าผมเป็นคุณเศรษฐา ผมจะเสนอตัวไปแสดงวิสัยทัศน์ บอกกล่าวเลยครับว่า 100 วันแรก ฐานะนายกจะทำอะไรสำคัญกว่านั้นไม่ใช่เพียงแค่นโยบาย ถ้าบอกว่าคนในพรรคเพื่อไทยก็ตอบแทนคุณเศรษฐาได้ นั่นคือนโยบายพรรคแต่คนบริหารงบประมาณ บริหารนโยบาย โดยเฉพาะที่มีพรรคร่วมรัฐบาลมามากมายหลายพรรครวมกันแล้วเกือบ 12 พรรคเนี่ย นายกต้องเป็นคนมาบอกครับว่าจะจัดสรรเรื่องงบประมาณ จะแบ่งปันหน้าที่กันอย่างไร งบประมาณที่มีจำกัดนั้น ยกตัวอย่างง่ายๆเลยพรรคเพื่อไทยพูดว่าจะต้องเอานโยบายแจก 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเกือบจะทันที นั่นใช้เงินเท่าไหร่ครับ 560,000 กว่าล้านบาท แค่นี้นโยบายเดียวของพรรคเดียวเนี่ยก็กินงบประมาณไปเกือบทั้งหมดแล้วครับ นโยบายพรรคอื่นที่มาร่วมรัฐบาลเขาก็จะต้องใช้งบเพื่อที่จะทำนโยบายที่เขารับปากไว้กับประชาชน คุณเศรษฐาในฐานะนายกถ้าได้รับเลือกจะทำอย่างไร จะบริหารลดความขัดแย้งอย่างไร จะแก้วิกฤตเรื่องของรัฐธรรมนูญอย่างไร บางพรรคก็บอกว่าไม่สนใจ บางคนถามว่าทำไมต้องเร่งรีบกับเรื่องรัฐธรรมนูญ แก้ไขเศรษฐกิจก่อนสิ รัฐธรรมนูญเสียหายตรงไหนผิดตรงไหนต้องแก้ ดังนั้นเมื่อคนเสนอตัวเป็นนายกแล้วไม่มาตอบคำถามที่สำคัญ ไม่ใช่เพียงแต่สสสวนะครับ ประชาชนก็อยากฟัง คนที่จะมาบริหารประเทศและมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะแก้วิกฤตได้จริงหรือไม่ แต่เมื่อคุณเศรษฐาไม่กล้าพอที่จะมาแสดงวิสัยทัศน์ตอบคำถามอย่างฉาดฉานตรงไปตรงมา ไม่เอ่ยถึงข้อกล่าวหาหลักๆของชูวิทย์ด้วยนะครับ เอาแค่เรื่องนโยบายเรื่องจะบริหาร100 วันแรกจะทำอะไร ก็ตกม้าตายแล้วครับ ถ้าหากไม่มาตอบเอง